อย่างแรกเฮาก็มาเตรียมกระทงกระทะนะครับ จากหั่นปลาแล้วแล้วเนาะครับ ใส่น้ำมันหมูเข้าไปครับ รอให้มันเดือดมันฮ้อนนั่นล่ะครับ พอมันฮ้อนแล้วก็ใส่ปลาของเฮาลงไปครับพี่น้อง แล้วๆก็ปิดปงปิดฝาไว้ล่ะครับ รอให้มันสุกข้างหนึ่งเนาะครับ เผลอแป๊บเดียวครับ ปลาก็สุกเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารแล้วพี่น้องเอ้ย บาดทีนี้ <laughs> หลังจากนั้นเฮาก็มาเตรียมเครื่องนี่แหละครับ เครื่องไว้ถ้าราดมันนี่แหละครับ ตั้งน้ำมันใส่น้อยๆเนาะครับ แล้วก็ใส่บักพริกกับกระเทียมที่ปั่นหว่างหั้นล่ะครับ ลงไปครับ แล้วก็ผัดหน้าผัดหลังนั่นล่ะครับ รอให้มันหอมจักหน่อยนะครับ พอมันหอมแล้วครับ เฮาก็มาใส่ส่วนผสมของเฮาลงไปครับ ก็คือบักขามเปียกเจียกน้ำตาลนั่นล่ะครับพี่น้อง <laughs> แล้วก็มาใส่น้ำตาลปี๊บครับจักหน่อยหนึ่งครับ ใส่แล้วๆก็โคเล่โคเล่คือเก่านั่นล่ะครับพี่น้อง ตามด้วยรสดีครับ ผงชูรสนิดนึงครับ ใส่ลงไปโลดครับ แล้วก็น้ำปลาหยอดลงไปนิดนึงนะฮะ <laughs> เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์ครับ แบบนี้แหละครับ อร่อย แล้วก็เอาปลามาครับพี่น้อง บัดทีนี้ก็ราดลงไปใส่ตัวปลาโลดครับ หอมแซ่บขนาดครับ ปลากรอบๆกับน้ำจิ้มหวานๆ เปรี้ยวๆนิดนึงครับพี่น้อง เข้ากันแฮงครับ